นี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับการตัดต่อด้วย ipad gen 8 นะครับ ปี 2020 นี้เอง ก็ไปดูกันนะครับว่าการตัดต่อจะดีแค่ไหนแล้วก็ smooth แค่ไหนด้วยนะครับ โอเคครับ เปิดเครื่องมาเลย ผมก็ จะตัดต่อด้วยโปรแกรม lumafusion นะครับ lumafusion ก็คือโปรแกรมที่เสียตังค์นะครับ ของระบบการ iOS นะครับ ก็คือตัวนี้เลย lumafusion กดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเข้าโปรแกรมมาเลย โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมตัดต่อที่ผมใช้ในการทำคลิป ก่อนหน้านั้นผมตัดในมือถือนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยซื้อ iPad มาตัดต่อนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ คลิปวิดีโอที่ผมจะมาทดสอบก็จะเป็นคลิปวิดีโอ 4K หมดเลยนะครับ ดึงมาเลยนะครับ อันนี้คือคลิป 4K นะครับ ดูการเลื่อนไทม์ไลน์การไหล smooth มากครับ อันนี้แค่1 layer นะครับ โปรแกรมนี้สามารถทำได้ถึง6 layer เลย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า6 layer เป็นยังไง อันนี้เป็น layer ที่2 อันนี้เป็น layer ที่3 อันนี้เป็น layer ที่4 เป็น layer ที่5 เป็น layer ที่6ครับ ก็จะได้6นะครับ เสียงก็เหมือนกันนะครับ เสียงก็ได้ถึง6 layer เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูความลื่นไหลนะครับ อันนี้ขอบอกอีกทีนะครับว่าเป็น 4K 60 frame rate นะครับ ที่ถ่ายจากกล้อง GoPro นะครับ ดูความลื่นไหลครับ ยังไม่มีกระตุกให้เห็นนะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูก็ได้ครับ
ก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซล มันจะมีกล้องหลังอยู่ตัวหนึ่ง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ
จะเห็นว่า หน้าจอ preview มันไม่ทันนะครับ มันก็จะหน่วงๆ
ช่องสายเสียบก็ยังเป็น Lightning Port อยู่นะครับ ก็ตัว 32 จิกนี่ก็เริ่มต้นราคา 1
ที่ดูก็ยังมีความกระตุกอยู่ เดี๋ยวผมจะลองย่อส่วนให้ดูนะครับ ผมจะย่อส่วนไว้อย่างนี้ 1 อัน เอาให้เห็นภาพกันชัดๆเลยนะครับว่าซ้อนภาพมัน6 layer มันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ จะมีทั้งหมด6 layer นะครับ 1 2 3 4 5 6 ที่ซ้อนกันก็จะเป็นแบบนี้เลย
ก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซล มันจะมีกล้องหลังอยู่ตัวหนึ่ง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ
อันนี้คือทำ รังแกมันนะครับ
ช่
แล้วทำให้มันทำงานหนักมากเลย
องสายเสียบ ก็ยังเป็น Lightning Port อยู่นะครับ
แต่เอาจริงๆเราไม่ได้ทำงานถึงขนาดนี้นะครับ อย่างผมเต็มที่ก็แค่ 2-3 layer แค่นั้นแหละครับ แล้วผมจะมาลองตัดต่อให้ดูจริงๆเลยนะครับ ว่าเวลาผมตัดต่อจะประมาณไหน สมมติผมใช้แค่1 layer นะครับ ตัดต่อก็จะมีแค่ตัด ตัด ตัดอย่างนี้นะครับ ตัด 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 อย่างนี้นะครับ อะไรที่ผมไม่เอาผมก็จะ delete ทิ้งไปเลยอย่างนี้ อันไหนไม่เอาผมก็จะมา delete ทิ้งไปอย่างนี้เลย ตัดชน ตัดชนก่อนครับ ฟึบ สมมติผมเอาประมาณนี้แหละ ก็ใส่เพลงครับ ผมก็จะหาเพลงมาใส่นะครับ เพลงก็ต้องไปโหลดมานะครับ เป็นของ YouTube ก็เอาของ YouTube มา สมมุติผมเอาเพลงนี้มา อันนี้ก็คือเพลงเอามาใส่นะครับ แล้วก็ใส่พวก transition ผมก็จะใส่พวก transition อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาดึงใส่ไปเลย ลากใส่ ลากใส่เลยครับ อันนี้คือสมมุติการตัดต่อนะ ผมไม่ได้เอาไปใช้จริงนะครับ ก็จะตัดต่อให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าไอตัว iPad Gen นี้มันสามารถตัดต่อได้ไหมครับ สมมตินี่เป็น transition นะ ผมกดเล่นให้ดูก่อนนะครับ
ก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซล มีกล้องหลัง กล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ช่องสายเสียบก็ยังเป็น Lightning Port อยู่นะครับ ก็ตัว 32 จิกนี่ก็เริ่มต้นราคา
<laughs> สมมติได้แค่นี้ก่อนนะครับ ใส่อะไรได้อีกเอ่ย ใส่ title สมมติผมใส่ title มา ตรงนี้มันเล็กไปอะผมขอตัดตรงนี้ออกก่อนดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาใส่เทคนะครับ อุ้ย กดใหม่ นี่ เราก็พิมพ์เทคไปนะครับว่า สวัสดีครับ โอเค ผมก็ ทำไว้หลายอันนะครับ เป็นตัวหนังสือขยับได้ ตัวหนังสืออะไร แต่ผมเป็นตัวหนังสือขยับได้นะครับ เลือกสีด้วย โอเค นี่นะครับ สมมติผมใส่เทคไปแล้ว
8 ล้านพิกเซล
เดี๋ยวผมจะใส่เทคไปเรื่อยๆเลยนะครับ สมมติอย่างนี้นะครับ เรามาเล่นดูนะครับ
ก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซลมีกล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ช่องสายเสียบ
นี่ โอเค แล้วต่อไปก็จะมีพวก Sound Effect นะครับ ผมก็ได้โหลดมาที่เครื่องนะครับ Sound Effect นี่นะครับ Sound Effect ผมก็จะเอาลงมาใส่ไปเลย เลือกลงมาใส่ไปเลย แล้วแต่เราจะเอาเสียงอะไรมาใส่นะครับ เราก็เลือกเอาไปเลย สมมติผมได้อย่างนี้แล้ว ลองเล่นดูนะครับ
ก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซลมีกล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ช่องสายเสียบ
สมมุติได้ขนาดนี้แล้ว เราอยากใส่อะไรได้อีก ใส่ อันนี้ได้นะครับ G Screen สมมติผมใส่ G Screen อันนี้ผมเข้ามาไว้ข้างบน ครับเราก็เข้าไปลบฉากเขียวออกนะครับ เข้าไปที่ Chroma Key แล้วก็ G Screen เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเส้นๆ เราก็กดเล่นดูเลยครับ
ก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซลมีกล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ช่องสายเสียบก็ยังเป็น
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ มาทดลองการตัดต่อให้ดูนะครับ เราใส่อะไรได้อีกเอ่ย ก็ส่วนมากผมก็จะใส่แค่นี้นะครับ หรือก็ไม่ก็ ใส่เพลงอีกชั้นหนึ่งสมมติผมใส่เพลงตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง นี่ครับ ใส่อีกชั้นหนึ่งตรงนี้
ก็จะเป็น 8 ล้านพิกเซลมีกล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ช่องสายเสียบก็ยังเป็น Lightning Port อยู่นะครับ ก็ตัว 32 จิกนี่ก็เริ่มต้นราคา
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ การตัดต่อ แล้วเราก็กด render สมมติผมกด render นะครับ ก็ ดูนะครับ เป็นไฟล์ 4K นะครับ 4K 30 frame rate ก็ลอง render ดูเลยนะครับว่า render เร็วไหม ผมกด render ให้ดูเลยครับ Render ก็ใช้เวลาไม่เร็วมากนะครับสำหรับ A12 ของ ipad gen 8 นี้ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยครับ เอามาตัดต่อก็สบายๆครับเพื่อนคุ้มแล้วในงบขนาดนี้นะฮะ สามารถตัดต่อ 4K ได้ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ ก็ไปดูไฟล์มันนะครับ ที่ผมตัดต่อมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
8 พิกเซล กล้องหน้าก็ 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ช่องสายเสียบก็ยังเป็น Lightning Port อยู่นะครับ ก็ตัว 32 จิกนี่ก็เริ่มต้นราคา
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ipad gen 8 นะครับ กับการตัดต่อให้ดูนะครับ ระดับ 4K เลยนะครับ อันนี้ผมตัดต่อด้วย 4K เลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ